นาทิเมสารนังอัญยังพุทธโธเมสารนังวารังสาราณะอื่นของข้าพระเจ้าไม่มีพระพุทธเจ้าเป็นสารณะอันประเสริฐของข้าพระเจ้าเอเตนะสัจจวะเชนะ ว่าเธอยังสัตว์ทุศาสนด้วยการกล่าวคำสัตว์นี้ข้าพระเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดาพุทธังเมวันธมาเนนายังปุญยังปะสุตังอีทา ข้าพระเจ้าผู้ว่ายู่ซึ่งพระพุทธเจ้าได้ควรกวายบุญใดในบัดนี้สพัพเพปิอันตารายาเมมาเทสุงตัดสเาเตชะสาอันตารายทั้งปวงอย่าได้มีแก่ข้าพระเจ้าด้วยเดชแห่งบุญนั วาจายวเจตสาวาด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดีพุทธทกุกมมังปะกตังมายายังกรรมนาติเตียนอันใดที่ข้าพระเจ้ากระทำแล้วในพระพุทธเจ้าพุทโธปฏิคันหตาตัอัจัยันตัง ขอพระพุทธเจ้าจงงดซึ่งโทษล่วงเกินอันนั้นการันตะเรสังวริตุงวะพุทเทเพื่อการสำรวมระวังในพระพุทธเจ้าในการต่อไป